สวัสดีครับสวัสดีช่วงบ่ายๆนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่นัดลูกหมากยนต์ หรือนัดยนตกิจอุดรธานีนะครับ วันนี้มีของดีมาให้ดูอีกแล้วนะครับ Toyota Harrier 240G นะฮะน่าจะเป็น RX 300 นะครับ 240G วันนี้มาด้วยอาการ วิ่งถนนเรียบก็ดังวิ่งถนนลูกรังก็ดังนะครับ กุกกักกุกกักอยู่ด้านหน้านะครับ วิ่งลองดูแล้วนะครับเช็คอาการออกมาทั้งหมดแล้วนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลัง เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า รายการมีอะไรบ้างนะครับเช็คออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหน้ามีราวแหลกนะครับ ด้านหน้าต้องเปลี่ยน ยกราวแหลกออกมาเปลี่ยนบูชนะครับ บูชราวแหลกดังนะ แก๊กก๊อกกักกักกัก เวลาวิ่งนะ กักกุกกัก ส่วนอย่างอื่นรู้สึกจะเปลี่ยนมาแล้วนะครับ บูชปีกนกเปลี่ยนมาแล้วลูกหมากปีกนกเปลี่ยนมาแล้วยางกันฝุ่นเผาเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนก็คือลูกหมากกันโคลงนะครับสำหรับด้านหน้า แล้วก็จะมีบูช ยึดราวแหลกตัวนี้นะ สองตัวเลยนะ นี่นะครับ นี่ครับเสียงนี้นะ เลี้ยวก็ดังเอาลงเลยอ่ะ เลี้ยวก็ดังวิ่งทางตรงก็ดังนะครับ กัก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 เลยนะ เสียงดังแรง เสียงแรงมากน่ากลัวมาก นี่คือสำหรับด้านหน้านะครับ เดี๋ยวทยอยถอดไปเรื่อยๆนะครับด้านหน้าลูกหมากกันโคลงถอดแล้วเรียบร้อย ลูกหมากกันยักถอดแล้วเรียบร้อย แล้วถอดชุดราวแหลกออกมานะครับ ทีนี้มาดูด้านหลัง ทีนี้มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมี บูชปีกนก8ตัวนะครับสองข้าง8ตัวสองข้างแล้วก็ลูกหมากกันโคลง แล้วก็บูชคาน4ตัวสองข้างนะครับ บูชคานตัวนี้นะ บูชคานสองข้างนะครับ นี่นะครับรายการที่จะต้องทำ โอเค เดี๋ยวมาดูการถอดไปเรื่อยๆนะครับ ด้านหลังก็จะมีอย่างนี้นะครับ มาดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะ ด้านหน้าคันชักถอดออกมาแล้วนะครับ คันชักสองตัว นิ่มหมดแล้วนะครับ นิ่มหมดแล้วสองตัว ส่วนตัวนี้ราวแหลก กับลูกหมากกันโคง เดี๋ยวถอดเสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับ Toyota Harrier คันนี้นะเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ถอดออกมาแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เกือบจะหมดแล้วนะฮะ อันนี้คือ บูชปีกนกตัวหลังนะครับ ปีกนกตัวหลัง2ตัว บูชคันหลัง2ตัวลูกหมากกันชัก2ตัวลูกหมากกันโคง2ตัวราวแหลกนะครับ ราวแหลกจะเป็นบูชตัวนี้นะฮะ บูชตัวนี้เสียนะ วิ่งดังกัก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 เลยนะ นี่นะครับถอด เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับด้านหน้า แล้วก็วีออส2คันนี้เสร็จสับเรียบร้อยไปแล้วนะครับ วีออส2คันนี้เสร็จสับเรียบร้อยไปแล้วนี่เจ้าของ พิษสว่าง เรียบร้อยไปแล้ว <laughs> ถ่ายวิดีโอ
เก็บหลักฐานไง ถ้าจอดเจ้า
เก็บหลักฐานเลย
เห็นสีน้ำเห็นเลย
เมื่อวานเสร็จไปแล้วนะครับวีออส คันนี้แล้วก็นะคันนี้แล้วก็คันนี้นะ ทำเสร็จไปแล้วทั้งสองคัน เราจะลง YouTube
ฮะ
ลง YouTube
เอาลงยูทูบต้องเซ็นเซอร์หน้าเนี่ย เฮ้ยผม ชิดจะเนี่ย มีหน้าที่เลยเหรอ
เก็บเรียกกันเสียด้วยที โอเคครับน้องเขามารับรถนะครับวีออสสองคัน วีออสสองคันนะครับ อันนี้เคยถอด
บ้านละมานี่ขี่ไปล้อหลุด
<laughs> นี่นะครับคานออกมาแล้วนะครับ คานหลังสองตัว แล้วก็เหล็กกันโคลงเอา <laughs> เหล็กกันโคลง
ฟังไปแล้ว
ลูกหมากกันโคลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ถอดเสร็จสับเรียบร้อยทั้งด้านหน้าหลังครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมาก ขี่ล้องแล้วบ่มีอย่างดอก เงียบเก็บ หนังก็ซ่อมแล้วเนาะ เช็คไป8รายการเนี่ย2รายการเนาะ <laughs> มันก็สิหายเด้อ ถอดเสร็จสับเรียบร้อยตั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ดูการจัดอะไรนะครับ แล้วก็ซ่อมบูชซ่อมลูกหมากนะครับ เดี๋ยวค่อยตามเข้าไปดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับบูช ทั้งหมด4ตัวนะครับ บูชประกบหน้าประกบหลัง4ตัว นี่นะ ถอดออกมาแล้ว ทั้งหมด4ตัวนะครับบูชประกบกัน2ตัวประกบกันนะครับ บูช4ตัวนี่แหละแต่ต้องถอดออกมาทั้งราวนะครับไม่งั้นมันอัดไม่ได้เพราะเป็นบูชเหล็กนะ อัดข้างในไม่ได้นะครับ ต้องถอดราวแหลกยกออกมาแบบนี้นะ เสร็จออกมาแล้วนะครับ เปลี่ยนบูชราวแหลกนะครับบูชยึดราวแหลกก็คือตัวนี้นะ บูชยึดราวแหลกตัวนี้2ตัวประกบกันนะครับ2ตัวประกบกัน เรียบร้อย ทั้งหมด4ตัวนะครับ เรียบร้อยมาแล้วนะ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวประกอบใส่รถครับ ตอนนี้กำลังประกอบเข้าแล้วนะฮะ ราวแหลกกำลังประกอบเข้าแล้ว สอด ยกใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังประกอบยึดขาอยู่นะ เดี๋ยวมาดูด้านนี้ เดี๋ยวมาดูด้านนี้ นี่นะครับ ราวแหลก เปลี่ยนบูท ยึดแหลกเข้าไปเรียบร้อย ตอนนี้กำลังประกอบ ใส่ โอเคครับเดี๋ยวมาดูรายการอื่นกันต่อนะครับ นี่เป็นบางส่วนนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยออกมาแล้วนะ ทำสีสำไรเสร็จสับเรียบร้อย บูทเปลี่ยนแล้วนะครับใหม่เอี่ยม บูทคานหลังนะครับ พวกนี้บูทปีกนก ตัวเป็นบูทปีกนกนะครับ อันนี้ลูกหมากกันโคลง ลูกหมากกันโคลงหน้านะครับ ลูกหมากกันโคลงหลังกำลังทำอยู่นะครับยังไม่เสร็จ โอเคครับเดี๋ยวเสร็จสับเรียบร้อยแล้วประกอบใส่รถนะครับ Toyota Harrier นี่นะครับ ราวแหลกประกอบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวราวแหลก ยางรองกันโคลงประกอบใส่เข้าไปเรียบร้อย ประกอบใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นตัวนี้ประกอบใส่เข้าไปนะครับ โอเคครับ จริงๆ Toyota Harrier รุ่นนี้นะฮะเคยมาแล้วนะครับ Toyota Harrier RX 300 นะครับ ผมเคยลงคลิปไปแล้ว น่าจะประมาณสักปีที่แล้วนะครับ ลักษณะคันนั้นมาหนักกว่าคันนี้นะฮะอาการหนักกว่าคันนี้ รู้สึกจะ โละทั้งหมดเลยทั้งหน้าทั้งหลังซ่อมราวแหลกด้วยนะครับ ราวแหลกแต่ตัวนี้ราวแหลกไม่รั่วนะฮะแต่ตัวนั้น ที่ทำไปแล้วราวแหลกรั่วด้วยนะครับ บูทเปลี่ยนตั้งแต่หน้ายันหลังเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ อายุก็เยอะแล้วนะครับ อายุ อานามก็น่าจะประมาณ 20 ปีได้แล้วนะครับตัวนี้นะฮะ ปีนี้รู้สึกตัวนี้จะปี95 96นะครับประมาณนั้นนะ ปี95 96ก็18 19 ปีแล้วนะครับ18 19 ปีแล้ว สำหรับรถรุ่นนี้นะครับก็สมควรจะโละนะครับ เพราะว่าซ่อมทีละอย่างทีละชิ้น อายุการใช้งาน ก็จะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับการใช้งานจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ก็เลยแนะนำให้ลูกค้า เปลี่ยนโละใหม่หมดเลยทั้งหน้าทั้งหลังนะครับตัวไหนไม่ดีเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ มีราวแหลกนะครับเปลี่ยนบูท ยึดแหลกนะครับบูทยึดแหลก แล้วก็ลูกหมากกันโคลงหน้าลูกหมากแหลกด้านหน้าลูกหมากคันชักด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีบูชคานบูชปีกนก บูชติดดุม แล้วก็ลูกหมากกันโคลงหลังนะครับบูชคานหลัง นะครับ ที่กองอยู่เมื่อกี้เนี่ยนะฮะที่กองอยู่ให้ดูนะฮะ นั่นแหละครับชุดหลังทั้งหมดนะที่ยาวๆเนี่ยนะ ที่ยาวๆเป็นท่อนๆนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดหลังทั้งหมดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวค่อยมาดู ไปเรื่อยๆนะครับในการประกอบ เข้ากับรถนะครับ บางอย่างบางชิ้นก็กำลังทำอยู่กำลังซ่อมอยู่นะครับ เพราะลูกหมากทั้งหมดจะผลิตที่นี่ทำที่นี่หมดนะครับ ถ้าเป็นส่วนของลูกหมากนะครับ แต่ถ้าเป็นบูชก็จะสั่งของใหม่มานะเป็นบูชใหม่มานะครับ โอเคครับเดี๋ยวค่อยมาดู กันอีกทีนึงครับ ด้านหน้าตอนนี้ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เพลาแหลกลูกหมากแหลกลูกหมากคันชัก ลูกหมากกันโคลงนะฮะ ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับทางด้านขวาเหลือใส่ล้ออย่างเดียว เหลือใส่ล้ออย่างเดียวนะครับสำหรับด้านขวา ทีนี้มาดูด้านซ้าย ด้านหน้าด้านซ้ายก็เรียบร้อยนะครับลูกหมากกันชัก ลูกหมากแหลกราวแหลก แล้วก็ลูกหมากกันโคลงนะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยครับสำหรับด้านหน้า ทีนี้มาดูด้านหลังกำลังเตรียมประกอบนะครับ ด้านหลังกำลังเตรียมประกอบ กำลังเตรียมประกอบนะครับ ใส่เข้าไป บูชเปลี่ยนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ บูชเปลี่ยนเรียบร้อยหมดทุกตัวแล้ว เหลือประกอบ ปีกนกและคานหลังเข้าไปนะครับ ลูกหมากกันโคลงหลังก็เสร็จเรียบร้อยแต่ยังไม่ออกมานะตอนนี้ เมื่อกี้เข้าไปทำเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับกันโคลงหลัง นี่ฮะ ประกอบไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆตัวนี้ใช้เวลาไม่นานนะครับ ถ้าจะเทียบเวลาจริงๆก็น่าจะประมาณสักครึ่งวันนะครับ เสร็จนะฮะ ตั้งแต่หน้ายันหลังนะครับ แต่ช้านิดนึงก็คือตัวถอดราวแหลกนะครับ ถอดราวแหลกออกมาเปลี่ยนบูทนะครับ ก็จะช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าราวแหลกต้องใช้เวลา ถอดต้องใช้เวลาต้องถอดน้ำมัน เปลี่ยนถ่ายน้ำมันออกไปนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันออกไปเสร็จแล้วถึงจะถอดราวแหลกออกมานะ ก็ใช้เวลานิดนึงนะใช้เวลา โอเคนี่ค่อยๆทยอยประกอบไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันครับ ด้านหน้าด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังใส่ล้อ สำหรับ Harrier คันนี้นะ มาดูด้านหลังกันนะครับ ประกอบเสร็จสรรพเรียบร้อยหมดแล้ว บูชคานนะครับบูชปีกนกนะครับ บูชปีกนก2ตัว คันชักเฮ้ยลูกหมากกันโคลงหลังนะครับ บูชคานหลัง เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับทั้งสองข้าง ฝั่งนี้ก็ลูกหมากกันโคลง ปีกนกหลังบูชคานหลังนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วตอนนี้ใส่ล้อแล้วนะครับ เตรียมลงพื้น ตั้งศูนย์ตั้งล้อนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วทั้งด้านหน้าด้านหลัง นะครับ เตรียมลงพื้นตั้งศูนย์ ตั้งล้อตั้งพวงมาลัยนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Harrier คันนี้ ลงพื้นเรียบร้อย เดี๋ยวตั้งศูนย์ตั้งล้อวิ่งลองนะครับ ทุกอย่างน่าจะเงียบกริบ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Toyota Harrier คันนี้นะฮะ Toyota Lexus Harrier นะครับชื่อยาวพอสมควรนะครับ RX 300 เสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับเตรียมส่งลูกค้านะครับ กำลังจะเอาไปส่งลูกค้านะฮะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับ ช่วงล่างทุกอย่างนิ่งกริบ เงียบกริบนะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่ใช้บริการ Nutยนตกิจอุดรธานีนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ